อ่านะครับ ก็ถามกันเข้ามาหลายคนนะครับว่าถ้าเกิดเราไม่มี Data Analyze นะครับ หาช่อง Data Analyze ไม่เจอนะครับ ต้องทำยังไง ขั้นตอนนะครับก็ไม่ยากนะครับ ไปที่นะครับบาร์บนสุดนะครับ บาร์บนสุดตรงไหนก็ได้นะครับ อ่ะคลิกขวานะครับ มันจะขึ้นคำว่ากำหนดแถบเครื่องมือด่วนเองนะครับกำหนดแถบเครื่องมือด่วนเองเนาะเราก็คลิกซ้ายเข้าไป นะครับ ในตรงนี้มันนะครับ มันจะมีหน้าต่างออกมานะครับ มีอะไรเยอะแยะมากมายเลย แต่ที่เราจะไปคือตรงนี้ครับ นะครับ add in นะครับ add in กดนะครับ ทีนี้มันก็จะมีโปรแกรมประยุกต์นะครับขึ้นมานะครับ เลือก นะครับ analyze to pack นะครับ นะครับ จากนั้นเราก็กด นะครับ เราก็กดโอเคนะครับ ตกลง นะครับ แค่นี้ก็จะเรียบร้อยนะครับ พอเราไปดูตรงข้อมูลนะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้ครับ Data Analyze นะครับผม นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็เลือก t-test เนาะ นะครับ ก็กำหนดช่วงนะครับ นะครับ แล้วเราก็จะได้คำตอบนะครับ นะครับ ก็จะเรียบร้อยนะครับ